Fight Champion Challenge our third bout tonight at sixty kilogram กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับมวยคู่ที่ สาม ของรายการในค่ำคืนวันนี้ครับ รุ่นพิกัดน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสิทธิเพชรอุบล ในจังหวัดอุบลราชธานีครับ Introducing our blue corner coming from Roi Et province. He training out of Sit Pet Ubon Gym with professional records of seventy-one fights, fifty-two victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรอุบล สิทธิเพชรอุบล
The Global Fight.
Ladies and gentlemen, welcoming your blue corner, representing Roi Et Province, training out of Saint Pet Ubon Gym, seventy-one professional fights with fifty-two professional victories. Put your hands together for Pet Ubon, Sit Pet Ubon. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายออสนิทพันธ์ And his opponent in the red corner coming from Chiang Mai, training out of All Sanit Pan Gym. He holds a professional record of thirty fights, twenty-five victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรบ้านปวงออสนิทพันธ์
The Global Fight.
And entering the ring right now is your right corner, coming from Chiang Mai province, training out of All Sanit Pan Gym, thirty professional fights with twenty-five professional victories. Let's see it for เพชรบ้านปวง ออสนิทพันธ์
The Global Fight Champion Challenge ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ สิงหาคมครับเดินทางมาถึงคู่ที่ สาม ของรายการเพชรบ้านปวงอสนิทพันธ์ครับจากเชียงใหม่ จะเจอกับเพชรอุบลสิทธิเพชรอุบลนะครับจากร้อยเอ็ดหกสิบกิโลกรัม
นักชกฝ่ายน้ำเงินครับ เพชรอุบลศิษย์เพชรอุบล นักชกวัย สิบแปด ปีจากอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มีชื่อจริงว่านายทักษิณลีลาน้อย เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์เพชรอุบลครับที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีเพลินชัยศิษย์เพชรอุบลเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ชื่อเพชรอุบลครับแต่เป็นเด็กจากร้อยเอ็ดครับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน
นามสกุลลีลาน้อยนี่แสดงว่าไม่มีลีลาเลย
ต้องมาดู
ลุยแน่นอนนะ
ต้องมาดูว่าจะลีลาหลากหลายอาวุธหลากหลายหรือเปล่าครับต้องดูครับ
นามสกุลลีลาน้อยนี่ต้องบอกว่า ต้องเป็นฝ่ายเป็นมวยเดินแน่ เพราะไม่มีลีลา
ครับ ครับนะถ้าเกิดนามสกุลลีลาน้อยต้องนึกถึงฝ่ายแดงครับประเภทเดินหน้าท้าชนครับอาวุธน้อยครับ ฝ่ายแดงครับเพชรบ้านปวงอสนิทพันธ์จากจังหวัดเชียงใหม่มีชื่อจริงว่านายวรกรานคำมาสุขอายุสิบหกปีครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอสนิทพันธ์โดยมีอาจารย์สนิทพันธ์ประสงค์นามครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
ต้องบอกว่าผลผลิตของค่ายมวยอสนิทพันธ์อ่าอสนิทพันธ์นี้การันตีในเรื่องของ ความบู๊ดุดันแหละครับแม่คู่แรกนั้นตระกูลทองประสบความสำเร็จไปแล้วครับคู่ที่สองก็อนุก็ประสบความสำเร็จ เก็บคู่ต่อสู้ในยกที่สองด้วยกันทั้งคู่ครับมาดูคู่ที่สามกับเพชรบ้านปวงอสนิทพันธ์จะน้อยหน้าเพื่อนหรือเปล่าครับ อ่า เพชรอุบลศิษย์เพชรอุบลจะเป็นผู้ให้คำตอบแล้วครับ
เรียกว่าเป็นค่ายมวยอสนิทพันธ์นี่ขึ้นป้ายที่ไรนี่การันตีความดุเด็ดเผ็ดมันครับ
เริ่มยกที่หนึ่งครับ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่แล้วรูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้ เพชรบ้านปวงพยายามจะ เบียด ทางฝั่งของเพชรอุบลก็ไม่สนแล้วครับ โยกสร้างจังหวะให้กับตัวเองอยู่กับเพชรอุบล
เพชรทั้งคู่ครับเพชรบ้านปวงกับเพชรอุบลดูว่าเพชรไหนใครจะแกร่งกว่าใครครับ
พยายามจะเติมด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายแล้วครับเพชรบ้านปวงเจอหมัดขวาสวนเพชรอุบลนั้นรอจังหวะอยู่แล้วครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างเลยครับเพชรอุบล
วันนี้ดูว่าเพชรอุบลก็ไม่ใช่มวยถอยครับประเภทยืนรอออกอาวุธดักโต้แหมแบบนี้นี่การันตีว่าดูเดือดแน่นอนครับ
ขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาเติมด้วยแข้งซ้ายเกี่ยวได้พยายามจะตัดล่างแม่เอาไม่ล่วงไม่หล่นแล้วครับ
เพชรอุบลลงทุนรับแข้งก่อนพยายามผ่อนคืนครับยังคืนไม่ได้ตอนนี้เพชรบ้านปวงกินหมัดแล้วก็ วางแข้งซ้ายคืนตลอด
ซ้ายหน้าของเพชรบ้านปวงนั้นทำงานได้ดีครับมาอีกแล้วครับซ้ายหน้า เป็นมวยขวานะครับแต่จังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วคืนด้วยแข้งแข้งซ้าย เพชรอุบลขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วลงล่างมาอีกแล้วครับ จังหวะเล่นของเพชรอุบลทำได้ดีครับ
มาเริ่มเติมเกมมาเรื่อยครับหมัดซ้ายหมัดขวาของเพชรอุบล ตอนนี้เริ่มจี้เริ่มเดินเบียดครับ เปิดทำเกมมาได้เรื่อยๆแล้วต่อเนื่องเหมือนกันทางด้านฝ่ายน้ำเงิน
อืม เพชรอุบลเบียดเข้ามา ซ้ายนั้นวัดระยะไปเรื่อยเลยครับเพชรอุบล กระแทกหมัดเย็บซ้ายทีบซ้ายโอ้ยทำลายจังหวะกับเพชรบ้านปวงได้เดี๋ยวแล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง ซ้ายลงล่างทิ้งด้วยหมัดขวาเพชรบ้านปวงพยายามจะสวนด้วยแข้งซ้ายตบด้วยฮุกขวา
แม่เจอมวยแบบนี้นี่เพชรบ้านโป่งว่าชอบเหลือเกินครับไม่ต้องวิ่งไล่ให้เหนื่อยครับแม่ประเภทยืนรอบวกรอโต้
เพชรอุบลเบียดเข้ามาเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับเล่นงานไปบริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของเพชรบ้านปวงเพชรบ้านปวงวางแข้งซ้ายมาจังหวะต่อยขวาวืดเจอแข้งซ้ายลงโทษเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ดึงเรียกว่าพ้นนิดเดียวครับเกือบหล่นไปแล้วทางด้านเพชรบ้านปวงเอาแล้วครับโดนหมัดขวาอีกครั้งหนึ่งเพชรอุบลเริ่มจี้เริ่มเดินเบียด
อือหือ เริ่มเน้นที่หมัดมากขึ้นแล้วครับเพชรอุบล ซ้ายวัดระยะแล้วลงล่างอืดูครับจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองซ้ายนั้นกระแทกหมัดเย็บทำลายจังหวะของเพชรบ้านปวงแล้วตบด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวาอีกแล้วครับ
อืมเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้แม่นได้คมครับนายกฝ่ายน้ำเงินออกมาแต่ละเม็ดแต่ละชุดนี่หวังผลทั้งนั้นเลยครับ
โอ้ยเอาละครับคุณทีผมทีแลกกันสนุกเลยครับ ไม่มีใครยอมใครแล้วครับเพชรบ้านปวงก็ไม่มียอมเหมือนกันครับนักชกจากเชียงใหม่
ไม่มียอมใครอยู่แล้วครับนักชกฝ่ายแดงแพ้ชนะนี่ชกทุกครั้งนี่ประทับใจทุกไฟเหมือนกันทางด้านฝ่ายแดง
อืม ขยับโยกโอ้ยทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัวเพชรบ้านปวงยังเฉยครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
The Global Fight.
ที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าเจ็ดวันเจ็ดรายการเจ็ดวันเต็มแม็กซ์ครับ นี่ครับโฉมหน้าของเพชรบ้านปวง แลกกันสนุกเลยครับยกแรกที่ผ่านมาพยายามจะเติมด้วยหมัดหนึ่งสองครับรอจังหวะแล้วทิ้งด้วยแข้งซ้ายเลยครับ นี่ครับจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองของเพชรอุบลทำได้ดีแต่เสียบด้วยเข่าซ้าย โอ้โห ซ้ายวัดระยะแล้วเติมด้วยหมัดขวาของเพชรอุบลทำงานได้ดีครับว่ากันต่อยกที่สองครับ
โอ้เพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับดีกรีความมันเริ่มปะทุขึ้นมาแล้วมาดูต่อยกที่สองออกมาเพชรอุบลเดินจี้เดินเบียดเข้าหาเพชรอุบลก็ไม่ถอยครับมั่นใจว่าสู้ได้ตอนนี้สู้ได้ทุกดอก
พยายามจะเบียดเข้าหาบ้างแล้วเพชรบ้านปวงเจอแข้งซ้ายหน้าพยายามจะโต้ด้วยซ้ายเบียดเข้ามา เอาแล้วครับขวา โอ้ยเจอแข้งขวาของเพชรอุบลเพชรอุบลพยายามจะโต้ด้วยซ้ายเจอซ้ายของเพชรบ้านปวง
เพชรอุบลตอนนี้มีทั้งแข้งซ้ายแข้งขวาครับแหมถนัดทั้งสองข้างครับเป็นมวยประเภทสองกาดสองจังหวะ ดันแทงซ้ายเอาแล้วครับตอนนี้จับในโยกตีต่างฝ่ายต่างดันแทง
คนละดอกคนละทีเลยครับวงในเพชรบ้านปวงเริ่มเร่งเกมบ้างแล้วครับขยับเข้ามา เจอแข้งขวาของเพชรอุบล ขยับตู้กับซ้ายแกวัดระยะแล้วเติมด้วยแข้งเสียบด้วยเข่าซ้ายขวางหน้าไว้โอ้ยสวนด้วยศอกขวาเลยครับ
โอ้โหลูกนี้เพชรอุบลมีศอกมาเสริมครับเพชรบ้านปวงนี่ลอยหน้าลอยตาไม่ได้ครับเดี๋ยวได้ที่ระลึกกลับบ้านแน่นอน
อืม เชิดหน้าชูตาไม่ได้แล้วครับเชิดหน้าชูตานี่ต่อยกับมวยศอกนี่อันตรายครับขยับเข้ามากระแทกหมัดแย็บซ้าย เพชรบ้านปวงก็ไม่หนีแล้วครับโอ้โหเจอแข้งขวาของเพชรอุบล เนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับเพชรอุบลพยายามจะเน้นที่แข้งขวา
จังหวะวางแข้งขวาของทางด้านเพชรอุบลนี่เริ่มหนักเริ่มรุนแรงมาตามลำดับครับแม่ถ้ามีความต่อเนื่องมากกว่านี้นี่สนุกแน่นอนเอาแล้วครับแข้งขวาทำงานอีกแล้วจับไปที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายของทางด้านเพชรบ้านปวง
อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับใครจะมั่นคงกว่ากันครับเพราะถึงเวลานี้นี่ยังคู่ขี้สูสีเลยครับ
เกมการชกยังเปิดโอกาสทั้งคู่ครับ ผ่านไป อยู่ในช่วงปลายยกที่สองก็ยังเน้นอาวุธกันมากขึ้นไม่มีใค้รยอมใคร
โอ ย มาแล้วครับหมัดขวาของเพชรบ้านปวงแล้วล็อกในได้กดแขนไว้กดได้แล้วพยายามจะเด้งด้วยเข่าซ้ายกรรมการต้องแยกออกมาครับ
เดินจี้เดินเบียดอีกครับหาจังหวะให้ตัวเองโอ้โหตัวนี้ทางด้านเพชร เพชรอุบลนี่มีศอกขวาทำลายจังหวะครับมีลูกดักฟันศอก
มาแล้วครับหมัดหนึ่งสองของเพชรอุบล เพชรบ้านปวงโอ้โหเกี่ยวได้จังหวะวางแข้งขวาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาขึ้นทันทีเจอเข่าซ้ายของเพชรอุบลจังหวะล็อกล่างของเพชรบ้านปวงพยายามจะอาศัยลูกขยันแล้วครับ
โอ้ลงทุนเปิดชายโครงให้เตะแล้วก็พยายามเกี่ยวเอาคืนครับยังคืนไม่ได้ครับจังหวะเมื่อสักครู่ต้องลงทุนเปิดเกมต่อ
พยายามก็มาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้หน้าสะบัดไปเลยครับเพชรบ้านปวงพยายามจะคืนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน เอาละครับจังหวะวางแข้งขวาของเพชรอุบล
กวาดลงนี้กวาดสะอาดครับนะหงายท้องตึงแล้วครับทางด้านเพชรบ้านปวง
โอ้โหมาแล้วครับแค่
มั่นใจแล้วครับตอนนี้ท่านเพชรเพชรอุบล
พยายามจะเล่นเกมเจอนี่ครับเจอขวางหน้าแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายของเพชรอุบลเข้าไปโอ้เนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับหมดยกที่สองครับ
The Global Fight.
ท่านผู้ชมกลับมาที่ แม็กซ์สเตเดียมพบกับความมันกันต่อครับโอ้โห สองยกที่ผ่านมานั้นไม่มีใครยอมใครแล้วครับ แลกอาวุธกันสนุกครับหมัดเจอหมัดศอกเจอศอกเข่าเจอเข่าครับ ไม่มีบรรยะบรรยังนะครับนี่ครับกระแทกหมัดยับซ้ายของเพชรบ้านปวงพยายามจะลงล่างและเสียบด้วยเข่าขวาเจอเข่าซ้ายสวนแลกกันคนละดอกคนละทีแล้วครับวงใน ปักหลักแลกกัน ชนิดใครดีใครอยู่ครับเอาละครับว่ากันต่อยกสุดท้ายครับอยู่ที่เกมแล้วครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากัน
ผ่านไปสองยกก็ยังก้ำกึ่งคู่ขี้ครับต้องมาวัดกันที่ยกสุดท้ายอีกสามนาทีสุดท้ายครับแห่ออกมานี่เพชรบ้านปวงมีลูกจังหวะยิงหมัดซ้ายแล้วก็หวดแข้งซ้ายตาม
โอ้โหเจอเหลี่ยมของเพชรอุบลเข้าไปอ่าเพชรบ้านปวงต้องเร่งเกมแล้วครับแม่นี่ครับลูกเก๋ากระดูกประสบการณ์ครับกระโดดเตะเลยแล้วเสียบด้วยขาซ้ายแล้ววางดูครับโอ้จังหวะวางเท้าของเพชรอุบลนั้นทำได้ดีครับ
โอ้โหสามครั้งซ้อนๆครับโดนหักเหลี่ยมล้มลงไปทางด้านเพชรบ้านปวงตอนนี้ต้องมีลูกอื่นเข้ามาแก้ครับหลักเหลี่ยมเริ่มจังหวะเริ่มเปิดความมั่นคงก็เริ่มหายไปครับ
โอ้จังหวะเร่งของเพชรอุบลนั้นทำได้ดีครับอ่าล็อกในได้เพชรบ้านปวงพยายามจะใส่ลูกขยันแล้วครับ แต่เพชรอุบลนั้นได้เก๋าก็ดูประสบการณ์ดูครับการประคองเกม วางแข้งขวาตบด้วยหมัดฮุกขวาคืนด้วยแข้งซ้ายเลยครับเพชรบ้านปวง
อยู่ที่พละกำลังครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างออกอาวุธต่างฝ่ายต่างแลกเกมเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ครับไม่มีใครถอยหลังให้ใคร
พยายามจะเล่นเกมแต่หลวมก็มานี่เจอหมัดเจอเข่าแล้วครับเพชรอุบลนั้นรอจังหวะสวนอยู่แล้วครับ
เพชรบ้านโป่งชกทุกครั้งก็แบบนี้นะครับประทับใจท่านผู้ชมตลอดแพ้ชนะนี่ไม่เป็นไรครับเอาความมันเข้าว่า
โอ้จังหวะขวางหน้าได้ เอาละครับขยับเข้ามาพยายามจะตัดล่างแล้วใช้เหลี่ยมแล้วกดคออยู่เลยครับเพชรอุบล
โอ้โหกดลงนี้นะกดอยู่นะครับ ยอมแต่โดยดีครับทางด้านเพชรบ้านพวงตอนนี้เพชรสกลเดินจี้เดินเบียด
เล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าแล้วครับเพชรอุบล ล็อกในขวางหน้าไว้
ครับเอากลางเวทีจับในได้พยายามลุดออกมาดันแทงต่างฝ่ายต่างแทงต่างฝ่ายต่างเสียบ
อุ้ย เอาละครับจังหวะสวนศอกพยายามจะงัดศอกมาเป็นตัวช่วยตัวเสริมแล้วครับเพชรบ้านปวงเออ จะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับขยับเข้ามาทิ้งน้ำหมัดขวาเติมด้วยแข้งซ้ายทิ้งน้ำหมัดขวาเอ้าล็อกในได้ตีด้วยเข่าซ้ายอ่าอย่าหยุดอย่าช็อตอย่าหมดได้เห็นนะครับ
โอ้โหชุดใหญ่ๆของทางด้านเพชรบ้านปวงมาแล้วครับตอนนี้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตอนนี้เร่งสุดชีวิตเร่งสุดสปีด
อืม ขยับโยกทิ้งน้ำหมัดหนึ่งสอง โอ้แล้วดูจังหวะขวางหน้าของเพชรอุบลครับและเสียบด้วยเข่าซ้าย
ทีมงานพี่เลี้ยงสั่งทางด้านเพชรบ้านปวงกับลูกนี้ต้องมีศอกแล้วครับต้องมีศอกเสริมอ่าแล้วครับแข้งซ้ายหนักๆเน้นๆคืนมา
พยายามจะเร่งเกมแล้วครับเพชรบ้านปวง เพชรอุบลก็ไม่สนแล้วครับถีบซ้ายไว้ขยับ หลุดหลวมไม่ได้ครับแกรอจังหวะอยู่แล้วครับ ดูครับจังหวะกดแล้วเสียบ เพชรบ้านปวงพยายามจะโต้ด้วยเข่าซ้าย
ก็ยังเรียกว่าผ่านไปในโอ้โหหมดยกสุดท้ายครับต้องบอกว่าสนุกทุกยกจริงๆครับมวยคู่นี้
โอ้แลกกันมันเลยครับ ดูภาพช้าๆนะครับ นี่ครับเสียบด้วยเข่าขวากดลงมาเสียบด้วยซ้ายสู้พยายามจะกดแขนไว้แล้วครับเพชรอุบลแล้วนี่ครับจังหวะกระชากเหลี่ยม กระโดดถีบเลยครับว้า ดูครับวางแข้งขวาเจอหมัดขวาสวน พยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันครับเพชรบ้านปวงและจังหวะขวางหน้า ขวางได้นะครับแต่ ชิงจังหวะได้ดีครับเพชรอุบลแล้วสับด้วยศอกขวาหน้าสะบัดไปเลยครับ เพชรบ้านปวงนั้นประเภทสี่ทนได้แล้วครับเอาละครับว่ากันต่อบนเวทีครับ
หลังจากผ่านไป สาม ยกครับ เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the fight thermometer.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เก้า รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. Bonus for blue and red corner Max Muay Thai Mobile App.
Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Blue Corner, เพชรอุบล ศิษย์เพชรอุบล.